โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เขาก็เลยหยิบโน้ตตัว C เป็นตัวหลักคือโน้ตตัวโดทำไมถึงเรียกว่าตัวโด อย่าเป็นมืออาชีพนะ คือคุณต้องรู้ทฤษฎี คุณต้องรู้ว่าเพลงที่คุณเล่นอยู่ในคีย์อะไรนะ แล้วก็ใช้โน้ตอะไรในคีย์มาโซโล่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคีย์ C major นะครับคีย์ C major เนี่ยมันไม่มี sharp มันไม่มีแฟลตดังนั้นคอร์ดที่คุณจับเนี่ยนะมันจะไม่มีโน้ตตัวไหนที่ติด sharp ติดแฟลตเลยนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูคอร์ดแรกที่อยู่ในคีย์ C คอร์ด C นะ คอร์ด 2 D minor คอร์ด 3 คอร์ด E minor คอร์ด 4 คอร์ด F คอร์ด 5 คอร์ด G นะ คอร์ดที่ 6 A minor คอร์ดที่ 7 B minor 7 flat 5 นะครับ ทุกคีย์จะมีทั้งหมดโดยพื้นฐานจะมีทั้งหมด 7 คอร์ด แล้วทำไมคอร์ดแรกมันเป็นคอร์ด C major ทำไมคอร์ดที่ 2 เป็น D minor ทำไมไม่เป็น D major นะ ทำไมมันเป็น D minor คอร์ดที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับ ทำไมมันเป็น E minor ทำไมไม่เป็น E major นะคลิปนี้ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจเลยนะครับทำไมเขาถึงเริ่มตัว C ก่อนนะ ทำไมไม่เป็นตัว A นะครับเพราะว่าเสียงโดยพื้นฐานเสียงมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าท่องโน้ตตัวโดนะครับนะเสียงของมนุษย์เนี่ยนะมันจะเหมาะสมกับตัว C ที่สุดนะครับ
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เขาก็เลยหยิบโน้ตตัว C เป็นโน้ตตัวหลักคือโน้ตตัวโดนะครับทำไมถึงเรียกว่าตัวโดนะ
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เพราะว่าเวลาออกเสียงเนี่ยมนุษย์จะออกเสียงได้ง่ายมากๆถ้าคุณออกเสียง
C D E F G A B C
<laughs> ยากนะครับเหนื่อยนะครับดังนั้นก็คือเขาก็เลยคิดค้นโดเรมีขึ้นมานะครับคนคิดแม่งก็เก่งมากๆนะครับนะดังนั้นคือคุณก็ไม่ต้องไปคิดใหม่พวกนี้คือเขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วคุณก็เอาสิ่งที่มนุษย์ที่ประวัติศาสตร์คิดน่ะเอามาใช้กับชีวิตปัจจุบันไม่ต้องเสียเวลาหลายร้อยปีไปคิดใหม่ คอร์ดแรกเป็นตัว C คอร์ด C major ทำไมคอร์ดที่ 2 ถึงเป็น D minor ทำไมไม่เป็น major เพราะว่า คุณจำไว้เลยนะครับนะระยะห่าง 1 2 3เนี่ย1 2 3 นิ้วเรียงไปเลยนะครับ C D E มันไม่มีตัวติดกัน นะครับมันไม่มีตัวที่ห่างกันครึ่งเสียงที่ผมกดเนี่ยห่างกัน 1 เสียงเต็มทั้งหมดถ้าครึ่งเสียงจะเป็น E F นี่เขาเรียกว่าครึ่งเสียง ก็คือติดกัน 1 ช่องนะ ไล่ไปเลยผมจะไล่ตั้งแต่สาย 6 ไปนะ C D E นะไม่มี sharp ไม่มีแฟลตไม่มีตัวไหนติดกันเป็น major คอร์ดที่ 2 D เริ่มแต่ตัว D ก่อน D E F นะติดกันแล้วเป็น minor ง่ายๆแค่นี้ คอร์ดที่ 3 E F G <laughs> minor ง่ายๆแค่นี้ E minor คอร์ดที่ 4 F F G A F G A วนกลับมา A ตัว G คือตัวสุดท้าย F G A อ่ะ เป็นอะไรเป็น major นะครับ วนถอยกลับมาตรงนี้ จับตรงนี้ง่าย F G A Major คอร์ด G ล่ะ G A B เป็นไร G A B ห่างกันเนี่ยเป็น major นะครับ ห่างกัน1เสียงเต็มทั้งหมดเลยแล้ว A อ่ะ A B C <laughs> เนี่ย ครึ่งเสียง A B C B C เป็น minor คอร์ดนี่คือคอร์ดที่6นะคอร์ดที่7 B C D เป็นอะไรเป็นโทน minor นะครับนะแต่ถ้าในตามหลักทฤษฎีจริงๆเลยจะเป็น B dim นะครับ B diminished ถ้าติดตัว7ด้วยจะเป็น B minor 7 flat 5นะครับ ไอ้เรื่องเนี้ยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันค่อนข้างลึกแต่คุณจะไม่ได้เจอในเพลงทั่วไปเพลงเพื่อชีวิตลูกทุ่งหมอลำแทบจะไม่ได้ใช้คือคุณจะไม่ค่อยได้เจอB แล้ววนกลับมา C ก็เนี่ย นะมีทั้งหมด7ตัวนะครับถ้าคุณไม่แม่นคีย์ C คีย์อื่นคุณก็จะไม่แม่นดังนั้นคือฝึกคีย์ C ให้แม่นคือเริ่มต้นแบบง่ายมากๆเลยคือโซโล่โน้ตที่ไม่ติด sharp ไม่ติดแฟตในคีย์ C มันก็คือสเกล C major คือสเกลที่ไล่ไปเรื่อยๆคือสเกลนะเอารวมกันทั้งหมดนะคือคีย์เพลงคือคีย์ C ถ้าในทางโหมดก็คือโหมดที่ 1 คือ Ionian แต่ไม่ต้องไปสนใจโหมดเอาเริ่มต้นเอาแค่คำว่า C major ให้มันคล่องให้มันเข้าใจก่อนลองไปฝึกดูนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปผมอาจารย์อาร์มสวัสดีครับ